ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook 800 Robux ในราคา 120 บาทเท่านั้น สุดยอด หากใครกำลังหิว Robux แบบสุดๆ ขอแนะนำ RPG Shop ร้านเติม Robux เรท 6 รายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เฟซ่าช็อปร้านเติม Robux เรท 6 รายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
ให้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับช่อง Silserker นะครับ และในที่สุดก็ถึงเวลาของเกมที่พี่ชอบที่สุดสักที <laughs> นั่นก็คือเกม Build a Boat For Treasure นั่นเอง ใช่ วันนี้เราจะมาทำการแข่งกิจกรรม RB Battle กัน หลังจากที่เราดูไลฟ์จบนะครับ พี่ชอบเรือปลาหมึกมากๆ เรือปลาหมึกเป็นเรือที่เข้ากับรสนิยมพี่สุดๆ คือแบบรู้เลยว่าถ้าเกิดเขาสร้างไก่พี่เนี่ยมันต้องออกมาสวยแน่นอนอะฉะนั้นเราสามารถไปดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ เรือปลาหมึกคือสวยมาก ฉะนั้นวันนี้เรามาทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่า มา เรามาเริ่มกันเลย ทุกคนเห็นปุ่ม RB Battle ทางขวาไหมจริงๆ UI ปรับใหม่สวยมากเลย มีปุ่มออกเรือนะปุ่มออกเรือสวยเหมือนกัน แล้วก็มีปุ่มเมนูที่สวยขึ้นข้างในแบบโอ้ มีการปรับอะไรมากมาย ดูดีเป็นกอง มา เรามาแข่ง RB Battle กดทางขวาล่างหรือกดหน้าเมนูเมื่อกี้ก็ได้นะ กดเสร็จมันจะมีทีม เขาจะบอกว่ามี build time เท่าไหร่ เวลาออกเรือเท่าไหร่ มี block limit เท่าไหร่ สามารถใส่ล้อรถได้ไหม พี่ว่ารอบนี้เราปิดล้อรถไหม เดี๋ยวพี่ถ้าพี่จอยเป็นทีมแรกนะ พี่สามารถปรับ setting ได้เห็นปะว่าจะให้เป็นอะไรขึ้น How to play challenge นี้จะเริ่มจาก building phase ก็คือเริ่มจาก phase ที่เอาไว้สร้างก่อน คือเราต้องสร้างเรือกันก่อน เมื่อเราสร้างเสร็จ 5 นาที มันจะออกเรือ เป้าหมายของทุกทีมก็คือให้ล่องเรือไปยังจุดสิ้นสุดนะก็คือจุดน้ำตกตรงนั้นแหละ ทีมที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก หรือทีมที่ไปไกลที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ หรือคือถ้าเกิดตายหมดแล้วทีมที่ไปไกลสุดจะเป็นคนชนะนั่นเอง player ทุกคนมีชีวิตแค่ชีวิตเดียว คือเดี้ยงปั๊บนั่นเลยจบ งั้นพันนี้เป็นคนตั้ง build time 5 นาทีพอไหม หรือว่า 3 นาที
มันสุดได้5 นาทีครับ
ไม่ 5 นาทีพี่
5 นาทีเวลาออกเรือเท่าไหร่
5 นาที
10 เนาะ block limit ต้องไหม
10
ถ้าไม่มีนี้พี่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ว่าคนที่มีบล็อกเยอะนี่โคตรโกง
โอ้
5
อย่า
15 50 100
100
ร้อย
1,000
1,000 1,000ไปเลย
พัน ไม่มีไม่มีผมไม่มี
1,000 แล้วคนที่ฟาร์มมันไม่โกงเหรอ
กดไลค์
50ล้อรถต้องไหม ไม่ต้องแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีคนซิ่งเข้าเส้นชัยรถเครื่องบินก็ไม่ต้องพี่จะแข่งอย่างนี้แหละบล็อกล้วนๆ
แล้ว PV หมดอ่ะปิดเนาะ
ไม่นะพี่ โกง
ถ้าเปิดนี้พี่ว่ายิงกันขี้แตกอ่ะ พร้อมแล้ว 5 นาที
ตายแล้ว
เริ่มครับ โอ้
ข้างเลยเหรอ
เริ่มมาด้วยความที่พี่มีบล็อกสุดวิเศษ
ความที่
เอาอะไรดีอ่ะ แย่แล้ว พี่กุกุโล5 นาที 5 นาที 5 นาที
ตัวก็ใช้สี่ล้อแล้ว
ฮะ พี่ถึงบล็อกที่กำหนดแล้วกูกลัวไปไม่ถึงไหนเลย เคลียร์ออก่อน50เหรอเมื่อกี้พี่วางถึง 50 แล้วเหรอ
พี่ติวจะไป
ใช่อุ้ยโอ้โหโดนี่เชียร์
พ ขอโมกุกุโร่มาทุกคนกุกุโร่ไม่สามารถใช้ ขาแบบเดิมได้ละมันเป็นขาที่แบบว่ากุกุโร่ต้องเป็นขาดำใช่
ไม่
ใส่ฮาคิขาดำมันจะครบ50บล็อกแล้วเวลาจะหมดลงแล้วกุกุโร่
เราผิด ขา
อ่ะไม่มันห้ามใส่เก้าอี้เครื่องบินโอ้ยแต่เก้าอี้รถได้อยู่ตลับเมตรได้ไหม
ทางผิดเนาะ กลับไม่ได้ ไม่มีใครห้าม
<laughs> วีดใช่ เราต้องฟรีสไตล์ก่อนเล่นเก็บกับโอ้ยบล็อกเต็ม ไม่นะพี่บล็อกเต็ม พี่ว่าพี่ต้องทำให้ขามันเล็กเข้าไว้แล้วล่ะไม่งั้นมันไม่พอนะเนี่ย
อย่า
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อย่า อย่าคว้าง
เฮ้ยรู้แล้ว
เวลาจะหมดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่จริงละให้ลูกโตรู้สึกว่า
เจะไม่ทันเลี้ยว
พี่ทิวสู้
เออ
สู้
อย่าเร่งเรา ไก่ยิ่งไม่ดูเป็นตัวอยู่
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
แล้ว
ฮะหน้าตาจิ้มลิ้มใช้ได้
เหลือ30 วิ
ทำการบ้าน
น่ารักจังเลย
น่ารักเป็นที่สุด
น่ารักจังเลย
และเราอย่าลืมที่จะย้อมสีมันด้วย
น่ารักจังเลย
นี่เป็นกุ๊กโกโร่เวอร์ชันอัปเกรดนะทุกคน ถ้า
แม่
ไม่พี่ว่า ไม่ได้ละ อ้าวป่าไม้
นั่งเรือนั่งเรือนั่ง เปล่า
ป่าไม้
สามต้น
<laughs> สามต้นท้วน
แล้วทำไมโอ้
โอเค
เข้ามาแล้ว
ในสุด ใครมันติดใบพัดเรือโคตรน่าเกลียดเลย ติดปืนใหญ่ด้วยเทอร์โบ แต่ละคน พี่ว่าเริ่มติดกุ๊กโกโร่พี่อยู่กับที่ที่คุณพุ่งไปข้างหน้า
แก้วพร้อมแล้ว
โหพานี้
ไหนต้นอะไรอ่ะ
ลาก
เฮ้ยพานี้แอบเล้าใจนะเนี่ยพูดตรงๆโอ้มันมีให้ดูเรือแต่ละคนด้วย นี่พวกแกเล่นใบพัดเรือทุกคนเลยอย่างนั้นเลย
แต่พี่สิว แต่
บล็อกทอง <laughs> โคตรโกง
เขาไม่ใช้ได้อะพี่ติว
อะไรดี
ไม่อวดหน้าด้วย
เลยดิ
พี่ว่าถ้าเริ่มถึงพี่คงไม่น่าทิ่มก่อนได้ไหมถ้ามันเอาแรงโน้มถ่วงออก ไม่มั้ง
เออ
ไม่หรอกไม่หรอก
อ้าวทำไมมันไม่โก
เงยเงิบพี่ขยับไม่ได้อุ้ยอย่างน้อยป่าไม้ที่พี่วางไว้มัน
บายบาย แว้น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 
เป็นไปดั งกลอุบายเดี๋ยว
ใครยิง
อย่าเพิ่งยิง <laughs> พี่ทำอะไรไม่ได้เลย
บายบายเจอกันนะพี่ซิว
ทุกคน ไม่พวกมีใบพัดเดี๋ยวคอยดูเถอะโอ้โห
ที่ผมไม่อยากอยู่เพราะอะไรว่ามันบางคนมันมีปืน
อ๋อ
รู้ไหมใคร
แต่ว่าปืนก็เอาไว้ยิง <laughs> หัวทิ่มมาแล้วหนึ่งโห
ไม่มีใครรอหนูเลยล่ะ
แมวเราได้แมว
พี่ก็อยากรอหนูนะแต่ตอนนี้กุกุโร่พี่ไปดีแล้วนะพี่ว่ารอบหน้าพี่ต้องเอาไว้
มีมอเตอร์
หัวชนอยู่
พ่นมาติดแล้วล่ะ มันไปเรื่อยๆจังเลยนะอย่ายิง <laughs> คืออยู่กับที่ก็ดีอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยมันมีลูกกระท้อนบินเข้ามาในนี้ด้วยในถ้ำ
โอ้พายุ
โห ปิดไม่ได้ พี่ว่า
ของ คนนายหายุไป
ขาก โกโร่ขาในหายไปข้างหนึ่งแหละถ้าเราค่อยๆกดแล้วปิด พี่ว่ามันไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้แย่แล้ว
มันไม่ช่วยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่มันช่วยก็คือมันสามารถรับหินได้เยอะขึ้น
เฮ้ย
ใช่จากที่ไม่โดน
เอ้ยล่วง ล่วง
อุ้ย
จากที่โดนไม่กี่ก้อนก็เป็นว่าโดนเต็มที่อุ้ยตาหลุด
ล่วง ล่วงเฮ้ย
ได้
แค่เรือเขย่าไม่ได้นิดเดียวหัวล้าน อุ้ยหงายเฉย
ซิวผมชนพี่ซิวละช่วงนี้
เรือเปลี่ยนสี
ตืด
ตา ย
comfort zone ของพี่วันนี้
อาลี
พี่ไปอยู่ในกุ๊กกุโร่พี่อีโวเป็นวันพันแมน พี่ติดเรือไปด้วยได้ไหม
ตายอ่ะพี่ชน
อาดีเราอาบน้ำ
อย่าดัน เอาเรือพี่มา
แตะน้ำปุ๊บตายเลยอะ
พี่ไฟไม่ดี
ล่วงล่วงล่วง
กุ๊กกุโร่
ล่วง เอา
ลาก่อน
พี่ซิลลองซ้อนด้วยนะพี่ซิล
ไก่ลาดซอส
ไม่นะไม่ต้อง
เอาแล้วข้างหน้าไปอยู่ไหนกันหมดเลยว่าเดี้ยงหมดแล้ว
เดี้ยงหมดแล้ว
เรียกหมดแล้ว
ตายหมดเลย
พี่ซิวเขาพวกผม
เดี้ยงหมดแล้วเจอดันทีสุดท้ายไป
อุ้ย
ไหนที่โกงไหนที่โกง
พี่ซิวสู้ผมไม่ได้หรอก
ข้างหน้าเป็นกากบาทหมดแล้วอะสีม่วง
สีมันเก่งไง
โอ้โหมันเหลือแค่นี้เจอพี่รอดยังไง
ทุกคนต้องเดี้ยงหมดแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยอะ อ้าว
เอา รอดยังรอดเลยเว้ย
ตื่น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 
อ้าตายหมดเลย
นายเดี้ยงนายเดี้ยง
ตื่นตื่น
โอ้
หมดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้วกระโดดกระโดดกระโดด
หมดแล้ว
ก็ต้องขึ้น
โดน
เข้าไปไกลกว่า
มา
ไอ้นะ
จะตายนานแล้ว ตาย
อย่านี่
จะตายยัง
นี่มันวิชาโดนน้ำ
พี่ไม่รู้ไหมทำไมพี่รอดพี่ไม่มีขาเหยียบโดนน้ำยังไงล่ะไงขาหลุด
นั่น จริงๆไม่ได้ทักเลย
น้องนาย น้องนาย
ไม่นะนายชนะ โอ้โห
โคตรกี่โกงไอ้พวกนี้ดิ
เขาขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อย่างไร
เขาบอกไม่มีเขาบอกว่าห้ามใช้ที
เขามีลูกอม
เฮ้
เนี่ย
ย
อ่อน
โอ้ยที่
โอ้
ที่ห้า
สาม
จากที่สองอยู่ที่สี่
เพื่อรางวัลด้วยเพื่อรางวัล
ดุยดุยดุย
เดี๋ยวเขาบอกห้าม
โอ้ได้ถ้วยเงินใช้ได้ใช้ได้อุ้ยมีกล่องด้วยเหรอเอ้ย
โน่ผ่าน
กล่องแบบเยอะกว่าที่มี
ดีจัง
เดี๋ยวรู้ไหมผมผ่านแบบสบายมาก
ได้กล่องได้เพชร อย่างนี้มีโหมดนี้บ่อยๆก็ดีนะเนี่ยไอ้ ถ้วย ที่สองน่ารักจังเลยไม่เข็ดรอบนี้จะต้องชนะให้ได้
ไม่เอาอัน
นี่เป็นกุ๊กกุโร่
เราจะสั่ง
V2 รอบนี้กุ๊กกุโร่จะตาสีแดง กุ๊กกุโร่ The Evil มีลืมใส่ลูกอมมาด้วยพวกแกมันขี้โกงมีลูกอมในรถทุกคนเลยนี่หว่า แล้วไปเทอร์โบแดงนั่นมันอะไรกัน <laughs> กุ๊กกุโร่อุ้ยได้ เกือบได้ซะเมื่อไหร่ล่ะอย่าทำน้องตีลังกาใช่ไหม น้องแค่เดินเฉยๆน้องยังทำไม่ได้เลยโอ้ยจะยิงทำไม <laughs>
ฝั่งเรียบร้อย พี่พี่โน่
งานงอกแล้วจบการแข่งเพียงเท่านี้โอ้พี่ต้องพุ่งตัวให้ดีแล้วถ้าพี่พุ่งหลุดสนามไปแล้วก็ พี่จะกลับมาไม่ได้อีกต่อไป โอ้โหหมดแล้ว เดสตินีอุ้ยอะไรระเบิดอุ้ยยามิโนจิคาระ
เครื่องซักผ้า
ปิด ฝาปิดฝา
ไป
ฝา ปิดแล้วบาย ตึ๊ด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  ไอพวกเก้าอี้แบบเดียวกันเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห1 นาที แล้วเจ้าโตอยู่ข้างล่างด้วยน่ะจะขึ้นไปยังไง ไปแล้วนะ ยาฮู นับว่าโกงไหมไม่มั้ง
พี่เจอได้ไหม
พี่อยู่ไหน
พี่เจอได้แบบพี่เจอแบบเอาย้อนสอนมา
ย้อนถอยเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
พี่เจอย้อนสอนกลับมาใหม่พี่เจอ ตายตรงไหนวะ
โดนขาดเฮ้ยที่หนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่
โอเคเมื่อเราได้ที่หนึ่งแล้วเราก็จะได้ถ้วยทองมา1อันพร้อมกับ achievement ได้รับเหรียญตรา Build a Boat RB Battle Challenge Winner นั่นเองโห ถ้วยมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ถ้วยทอง ไม่ใช่ยาหม่องแต่เป็นถ้วยรางวัล <laughs> ฮ่าพี่ว่าถ้าใส่ผัดกะเพราน่าจะกินอร่อยดีนะโอเคไปเราไปแบบ RB Battle กันเลยดีกว่าเดินมาห้อง Event Badges เข้ามาตรงนี้ รอ cutscene ขึ้น ปริ้งเหรียญตรา Build a Boat เย่เมื่อกดเข้าไปดูเหรียญมันจะบอกว่า Build a Boat for Treasure กำจัดคู่แข่งในการแข่ง1ต่อ1แข่งเรือแบบ1ต่อ1เมื่อกี้1ต่อเท่าไหร่มัน1ต่อ1แต่มันหลายคนใช่ไหม1ต่อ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 1นั่นเอง <laughs> พี่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละโอเคก็อันนี้เป็นคลิปจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คือแข่งยังไงก็ได้ให้ได้ที่1นั่นแหละ